อันนี้เป็นครั้งแรกที่ใส่จิ๋วขนาดนี้นะคะ ไซส์เท่านี้มันไม่โป๊เกินไปค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเฟรมค่ะ ตอนนี้ก็อายุเพิ่งจะ 25 ปีค่ะ ทำหน้าอกกับคุณหมอโอมี่ค่ะ ทำเป็นซิลิโคน Mentor Extra Gel ค่ะ 260 cc ค่ะ เท่าที่ฟังคุณหมอมานะคะ ปัญหาของเราที่มีก็คือ 1 คือฐานหน้าอกไม่เท่ากัน 2 คือไซส์ขนาดของหน้าอกเดิมอะค่ะ เนื้อนมก็ไม่เท่ากัน แล้วก็ความสูงต่ำของหัวนมก็ไม่เท่ากัน คุณหมอก็บอกว่าจะเลือกไซส์ที่พอใส่แล้ว มันจะดูใกล้เคียงกันมากที่สุดที่ safe เราด้วยที่ไม่ล้นออกข้างอะค่ะ เพราะว่าคุณหมอเกรงว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเลือดออกหรือว่าความปลอดภัยในภายหลัง แล้วก็จะพยายามวางซิลิโคนเพื่อให้หัวนมเราเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งที่ตรงกันมากที่สุด ก็คือ request คุณหมอว่าเอาแบบที่ไม่ใหญ่ <laughs> ไม่อยากได้หน้าอกใหญ่ แล้วก็ไม่อยากได้เล็กเกินไป แล้วก็อยากได้หน้าอกที่แบบไม่ชิดมากค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าลักษณะนะครับจะมีเนินอยู่นิดๆเห็นไหมฮะเนินนิดๆแล้วก็เหมือนมีร่องและความนูน ตรงนี้ทำให้ เป็นความสวยงามอย่างหนึ่งที่ถ้าเกิดเรามาเสริมหน้าอกนะครับมันจะทำให้ กลมมีความเนินที่สวยงามมีความพริ้วมีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีเนื้อเยื่อที่ครอบคลุมที่เพียงพอคนนี้ฐานของหน้าอกสองข้างไม่เท่ากันคือข้างนี้มันแคบกว่าข้างนี้เราก็ต้องดูละเราจะทำยังไงดีผมก็พิจารณาจากหลายๆตัวเลขหลายๆปัจจัยนะครับก็เราควรจะต้องขยายฐานข้างนี้ให้ลงมาเพื่อทำให้ฐานหน้าอกสองข้างเนี่ยใกล้กันแล้วก็ใส่ซิลิโคนที่มีขนาดเท่ากันทำให้สุดท้ายแล้วเต้านมสองเต้าจากแต่เดิมระยะตรงนี้ เหมือนเต้านี้จะเล็กกว่า
ครับ
พอเราแก้ปุ๊บเต้านมมันจะใกล้กันมากขึ้นขนาดใกล้กันมากขึ้นครับ
พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงตอนนี้1 เดือนแล้ว มันเริ่มเห็นทรงที่ชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นหน้าอกแบบที่เราอยากได้แบบที่เรา request มีที่เรามี ref ไว้ในใจตั้งแต่ตอนที่มาหาคุณหมอ ทุกวันนี้ก็แต่งตัวง่ายขึ้น เสื้อผ้าที่แบบเราเคยซื้อไม่ได้ใส่ไม่ได้ ตอนนี้เราก็ใส่ได้แล้ว เพื่อนๆก็มีการขอดูค่ะ เพื่อนก็บอกว่า กำลังโอเค เพื่อนบอกว่าทรงสวยพอดีตัวมากๆ จริงๆส่วนตัวก็ชอบมาก เพราะว่าไซส์เท่านี้มันไม่โป๊เกินไปค่ะ มันไปทางแบบถ้าเราจะเซ็กซี่ก็ได้ แล้วก็ถ้าเราจะเรียบร้อยก็ยังได้อยู่ จะใส่อะไรก็โป๊ไปหมดอะไรแบบนี้ค่ะ ขอบคุณคุณหมอโอมี่นะคะ ที่ช่วยแก้ไขปัญหาหน้าอกทุกๆปัญหาให้มันออกมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากๆค่ะ ขอบคุณที่ทำให้มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นทางด้านกายภาพแล้วก็ด้านจิตใจด้วย <laughs> ค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากฝากถึงสาวๆหลายๆคนนะคะ ที่ มีปัญหาเรื่องของหน้าอก เรื่องของความไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์หรือความผิดปกติต่างๆของหน้าอก สามารถเข้ามาปรึกษาที่ Q Clinic ได้ แล้วก็มาเป็นลูกสาว Q Clinic เหมือนกันค่ะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ